คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้กะเข้าสู่งวดวันที่ 16 ตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะครับผมมื้อนี้เก้ามาเชียร์กะมีแนวทางเลขความฝันนำเชียร์มาฝากเด้อครับผม เป็นความฝันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับในคลิปนี้อาจจะมีเลขแถมท้ายความฝันเก้ามาเชียร์นำเด้อครับผมครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปโฟกัสที่นำเชียร์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดว่างหันนำเชียร์กับฝันว่าเห็นหมาออกจากฮูครับผมครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดนำกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะกับนำเชียร์ครับผมนำเชียร์สวัสดีครับ
ถ่ายสองคนผัวเมียนี่ล่ะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อคืนนี่ฝันแล้วเดิค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ฝันต่องวดเนาะ
ฝันต่องวดเลยครับผม
ค่ะ ฝันต่องวด เข้าเรื่องเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งซี้เด้อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยว อ่าน50เบอร์โทรข่อยดิเนาะ
แม่น05
<laughs> เบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่งค่ะ
ครับ
อันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเมือบ้านค่ะท่านผู้ชมคันฝันว่าอยู่ใกล้ๆฝันว่าอยู่ที่อยู่หม้องที่เฮ็ดเรือนนี่แม่นโลดค่ะ
แม่น
สำหรับเปิงนำเชียร์เด้อค่ะ ที่พี่น้องเพิ่นตามมาเพิ่นสิรู้อันฝันว่าเฮ็ดเรือนนี่เฮ็ดบ้านนี่ล่ะ
ครับ
หลังที่สร้างอยู่ตอนนี้ บอกช่างเฮ็ดหลังเดียว ค่ะบ้านนี้ แต่ว่าช่างดันไปเฮ็ดสองหลัง
กลับไปบ้านไปเห็นแม่นบ่
แม่นเกิดความสูนขึ้นมาหลังที่นะพี่น้องเห็นที่นำเชียร์ถ่ายให้เบิ่งนั่นสิแล้วแล้วบ้านนี้หลังที่สองเกิดขึ้นอีกบ้านนี้นำเชียร์สูนเป็นหยังคือสูนสิหาเงินไส
<laughs>
<laughs> ความหมายน่ะค่ะท่านผู้ชมสิหาเงินไสไปให้เพิ่น
อ่า
แล้วก็เฮ็ดเรือนแต่ละหลังนี่บ่แม่นบาทหนึ่งสองบาทค่ะสู้มาจนว่าครึ่งชีวิตจั่งค่อยได้พู้นล่ะค่ะท่านผู้ชมสูนหลายข้อยบ่ได้สั่งก็เลยไปหาแม่เจ้าของถามเอื้อยพร้อมอันนี้ในความฝัน
ครับ
บัดนี้เจ้าก็ย่างอยู่เจ้าก็บ่แสดงความคิดเห็นอิหยังแต่ว่าให้งงไปนำกันว่าข้อยนี่แบบออกร้อนออกรนแบบนั่นแล้วนะข้อยเครียดข้อยสูน
เดี๋ยว
เพราะว่าข้อยสิตั้งใจในความฝันเด้อค่ะท่านผู้ชม
อ่า
นำเชียร์ตั้งใจว่าสิเมียปีใหม่คันมีเรือนเกิดขึ้นอีกหลังหนึ่ง ก็ต้องหาเงิน
สู้ต่ออีก
สู้ต่ออยู่กรุงเทพทั้งๆที่อยากเมียแล้วค่ะอยากกลับแล้วในความฝันค่ะ
แม่น ครับหลังเดียวก็คือสามารถเมียได้แล้วเนาะ
ค่ะก็คือจั่งเว้าให้พี่น้องฟังทุกคลิปเนาะว่าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนปีใหม่สิเมียบัดนี้หลังนั้นก็หลังที่พี่น้องเห็นนั่นก็เจิ้นเทิน
ครับ
ในความฝันเหลียวไปเบิ่งเอ้าเป็นหยังคือเกิดมาอีกหลังหนึ่งบัดนี้ เป็นสองหลังค่ะท่านผู้ชม
หลังนั้นปลูกอยู่ไสนี่
อยู่ที่หม้องเก่า
อ๋อ
อ๋อหลังใหม่บ่
หลังใหม่
หลังใหม่ไปปลูกอยู่ตรงข้ามกันอยู่เรือนนำหลาน
อ๋อ
บ้านเลขที่69นั่นแหมโอ้
ครับมาฝันอย่างที่หลังเนาะเสียดาย
บัดนี้โทรศัพท์ก็เสียอีกเดะบัดนี้ โทรศัพท์ก็เสียอีก
ครับในความฝันว่าโทรศัพท์เสียอีก
ข้อยสิโทรไปบอกช่างช่างเป็นหยังคือเฮ็ดเรือนอีกหลังหนึ่ง อันหนูบ่เอาเดะ เพราะว่า มันเงินบ่มีแล้วเพราะว่ามันมีจำกัดให้หลังเดียวความหมายนั่นน่ะ เครียดหลายค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ก็ หลังที่สองไปสร้างอยู่ที่ เรือนหลานตรงข้ามกับเรือนนำเชียสร้างนั่นแหมค่ะ บัดนี้เรือนหลานก็เป็นเรือนหลังเก่าเพราะมันเลขตัวเก่าสิมาบ่69คือสิมาดู๋แท้
ครับ
อัน เบอร์โทรก็โทรศัพท์นำเชียก็
ลงท้ายด้วย05
05
คือเลขที่ออกไปว่างหันเลยเนาะ
แม่นมันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้
แต่ว่าก็ลองไปโฟกัสที่บ้านสองหลังก็ได้
บ้านสองหลังเนาะค่ะท่านผู้ชม
อาจจะเป็น หลักสองขึ้นมาบ่นำเชียร์
เอาสองไว้ก่อนบ่ค่ะ สองกับศูนย์บ่
ทั้งศูนย์พร้อมเนาะ
เอาศูนย์ก็ยังว่าศูนย์ ศูนย์แรง ข้อยบ่สั่งเจ้าไปเฮ็ดหยังข้อยก็แบบว่า อันนี้เว้าตามความฝันแบบว่าถ่ายทอดมา
เทิงศูนย์เทิงแบบโอ้ยเนาะต้องได้อยู่ต่ออีก
เครียดคิดยากข้อยสิเมียบ้านแล้วแหมเฒ่าแบบว่า ข้อยต้องหาเงินสู้อีกบ่ทั้งๆข้อยก็อยากเมียบ้านแล้ว ก็สัญญากับพี่น้อง FC แล้วมันสิ เพิ่นก็อยากได้ตะกร้าเพิ่นสิว่าดำนา
คือคิดไปหมดเลยเนาะ
ปีหน้า คิดไปหมดค่ะท่านผู้ชมตื่นขึ้นมาตี น่าสิตี 3แม่นอีหลีบ่ก็เลยคิดจั่งซี้นะ มันดีบ่ค่ะท่านผู้ชมเป็นจั่งซี้ฝันแบบนี้ค่ะ
เอาน้ำเชื่อถามก่อนว่าบ้านที่เพิ่นเขาเจ้าสร้างนี่มันใกล้แล้วไปหรือว่า
ใกล้แล้วแล้วงาม
เป็นทรงเดียวกัน
งามแม่นแต่ว่าหลังที่สองนี่อยากน้อยกว่า
อืม
อยากน้อยกว่าแต่ว่าสร้างแล้วเดะเฒ่าล้อมกับก่อกำแพงแล้ว
แต่ว่าก็เป็นของเจ้านี่เป็นเจ้าของเลยติ
แม่นอีแม่ว่า จักเดะล่ะสูเว้าจั่งใดคั่นน่ะแม่ใหญ่ว่า
อืม
โอ๊ยถามไผไผก็ให้ความคิดเห็นบ่ได้บัดนี้ ทุกอย่างมันมากอง <laughs> เนาะเอานี่ไว้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับให้เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ
เอานี่ไว้ก่อน เรือนก็สองหลังเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาสองกับศูนย์ไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาสองกับศูนย์ไว้ก่อน แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเลขเด่นไว้ก่อนเนาะคือจังอันนี้นี่
แม่นถือว่าเป็นเลขเด่นไว้ก่อนแล้วก็
ค่ะ
มา ตัดมาจับกันเอาไหมครับผม
ค่ะ บ่แม่นว่า20เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
สองนี่ก็คือเฮี้ยนสองหลังครับผมตีออกมาแล้วก็ศูนย์นี่คือน้ำเชี่ยศูนย์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เทิงศูนย์เทิงตกใจพร้อมเนาะว่าโอ้สิได้อยู่ต่ออีก เจ้าผู้ใดสร้างให้สร้างเฮี้ยนสองหลังเนาะ
อืม
ครับนี่คือ ความหมายของสองแล้วครับผม
ฝันต่องวดเด้อค่ะ
ครับ เอาถ้าเกิดว่าเฮา ไปเบิ่งสองเนาะได้เลขล็อกมรดกโนบาทนี่
แม่น
งวดนี้ออกวันอาทิตย์บ่
สองสิเห็นบ่นี่
เดี๋ยวไล่มาแต่วันอาทิตย์นี่นะครับเห็นชัดเจนเลย
นี่สอง
ก็จะมี22 21 24 28ครับผม
ค่ะ2428
ถ้าศูนย์ก็จะมี 00
ใช่ล่ะศูนย์
06 07 08นี่ครับผมเลขล็อกมรดก
อู้ 02เด้งเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียศูนย์แห้ง
<laughs>
ค่ะบ่แน่เด้เนาะ
ครับ
บัดนี้งวดว่างหันนี่ออกที่เฒ่า ที่ว่า ขึ้นบ่ว่างหันนี่
ครับ ขึ้นหกค่ำ
ขึ้นหกค่ำ2กับ0เห็นบ่ค่ะ
ต้องมีเนาะ
เข้าศูนย์เห็นบ่
เพิ่นจับให้พร้อมก็มี05พร้อมเนาะ
เฮ้ย05อุ้ย05เข้าอีก
ครับ
ค่ะ
งวดนี้ยัง
งวดนี้แรมคือหยัง
แล่มหกคำเอาไปเบิ่งกันเนาะพี่น้อง
ค่ำมี3กับ8ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ้า32สิมาอีกบ่
เอา
เพราะว่า อัน อีหยังติอันอุ้ยเป็นหมึกเลย อัน ฝันเห็นเรือนหลังเก่าหลานนั่นแหม เพราะว่าเรือนใหม่เราสิไปสร้างอยู่เรือนหลานเรือนหลังเก่าเรือนหลังห่างๆของเขานั่น
ครับ
ค่ะ
3กับ8ครับผมแล่มหกคำ
ค่ะ 3กับ8งวดนั้นก็3กับ8เนาะเฒ่าก็มาเห็นบ่
ครับ
ก็มา8
มา แล้วก็นี่เก่ามาเชียร์กับฝันพี่น้องเนาะเมื่อคืนกับฝันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ฝันว่า
ค่ะ
นี่รถเกิดอุบัติเหตุข้างหน้าครับผม
ค่ะ
เขาส้นข้างกัน บัดนี้ รถมันก็จอดแซอยู่เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ขี่อยู่ข้างหลังก็เลยบอกน้ำเชียร์ว่าน้ำเชียร์ทะเบียนรถอันเขาเจ้าส้นกันมันตัวใดครับผม
อืม
พอดีเลี้ยวไปเห็นเลยอันนี้ก็คือฝันต่องวดคืนเดียวกันกับน้ำเชียร์แหละครับ ฝันเห็นเลข8เลยเนาะโอ้ไม่แม่น ในทะเบียนรถเนี่ยเป็นเลข8เลยครับผม8ตัวเดียว ทะเบียนรถคือมี8ตัวเดียวก็งงอยู่ครับ
8ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม
เอาน้ำเชียร์ไปเบิ่งหลัก8ดูบัดนี้
หลัก8นี่เด้ค่ะ
ครับ80 81 82 83 84 86ครับผม
อันนี้คือออกวันอาทิตย์เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่คือออกวันอาทิตย์
ครับ
ชึบพูดนะคะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมอันนี้งวดเก่าที่เฒ่านี่ออกวันเสาร์เนาะว่างหันนี่
แม่นวันเสาร์9669ครับ
9669ค่ะ
ครับถ้าหาน้ำเชี่ยล่ะ ฝันเห็นหมางวดว่างหันก็50เลยเนาะ
มันออกวันหยัง
วันนั้นวันเสาร์ว่างหัน
นี่เด้50
ครับ เขา ครับ
ค่ะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเอามาฝากกันครับผม นี่เป็นงวดวังหันเด้อครับผม น้ำเชียร์ก็ฝันเกี่ยวกับรถครับผม 9586 ตัดเลนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ไปตัดอยู่คลิปไอ้บ้าวพี่น้องเนาะ 96 เต็มๆเลยครับผม
ค่ะ <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวข้างคาเพิ่นมาฝันมาย้ำอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ คือจังน้ำเชียฝันต่องวดกะฝันว่าอันงวดว่าหันเนาะ
งวดวังหัน
ต่องวดก็คือฝันเห็นป้ายทะเบียนรถเจ้าของว่าอีพ่อขับหั้นนะ
แม่น ครับ ลงค่อยเนาะ
บัดนี้ หลังวันพระมาเพิ่นฝันเห็นฮูหมาลงฮู
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคันฝันต่ออีก น้ำเชียร์สิมาบอกให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เอาถ่ายคลิปแล้ว น้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์กะขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เด้อค่ะ ในความฝันค่ะ ตีซอยกันเด้อค่ะท่านผู้ชม ตีซอยกันค่ะ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่าน ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 65 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ